สวัสดีครับนัทธนัทนะครับ ก็วันนี้นะครับที่ตัดสินใจอยากทำจมูก เพราะว่าปัญหาเนี่ยก็คือเวลามองหน้าตรงนะครับ รู้สึกว่าช่วงตรงหว่างตาเนี่ยมันไม่ค่อยมีมิตินะครับ มันไม่ค่อยโด่ง แล้วก็เนื้อตรงปลายจมูกเนี่ยค่อนข้างกลมนะครับ แล้วก็เลือกที่จะมาทำที่นี่ก็คือดูรีวิวไว้นานพอสมควรแล้วแหละ ก็เลือกดูหลาย ๆ คลินิกนะครับ แล้วก็จนมาเจอ Elite Clinic พอเราดูรูปทรงจมูกของผู้ชายหลาย ๆ คนนะครับที่ได้มาทำเราก็รู้สึกว่าทรงจมูกเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็สวยเข้ากับรูปหน้าเราก็เลยเลือกมาทำที่นี่ครับ
ครับวันนี้ก็มาดูเคสของน้องนัทกันนะครับ ของน้องนัทเนี่ยจริงๆเป็นคนมีฐานจมูกอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังดูไม่มีมิติเวลาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเสริมเน้นตรงหัวตาขึ้นมากับตรงกลางขึ้นมานะครับ ให้ดูเป็นสันแบบคมๆ ดูเป็นทรงผู้ชายนั่นเองนะครับ เวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาถ่ายวิดีโอก็จะดูหล่อขึ้นนะครับ
หลังจากที่ทำไปนะครับก็ค่อนข้างชอบจมูกของตัวเองมากๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเข้ากับรูปหน้านะครับ มันไม่ได้ดูโด่งจนเกินไปมองว่ามีมิติขึ้นนะครับ คนรอบข้างเนี่ยก็จะไม่ได้สังเกตว่าเราไปทำมานะครับ แต่เราเองก็จะรู้สึกอ่ะเออว่ามันดูดีขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ได้ต่างจากเดิมไปเท่าไหร่เนาะมันก็ยังมีความธรรมชาติอยู่ แต่มันก็มีความคมที่เพิ่มเติมมากขึ้นไปด้วย ใครๆก็ชอบทักมาถามว่าเอ๊ะจะไปทำทำไมจมูกเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว มันก็สวยอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะมั่นใจมากขึ้นเนาะ ตอนแรกเราก็กลัวแหละ เฮ้ยว่าเราทำมามันจะดูปลอมมากเกินไปหรือเปล่า มันจะดูโด่งเกินไปหรือเปล่า เพราะของเดิมเราเนี่ยมันก็โด่งอยู่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าทำออกมาก็อย่างที่ท่านผู้ชมทุกคนได้เห็นนะครับ อ่า ธรรมชาติมากครับ ใครที่อยากจะทำจมูกนะครับ ผมก็ขอแนะนำที่นี่เลยนะครับ Elite Clinic นะครับผม คุณหมอมีความชำนาญนะครับ แล้วก็พนักงานนะครับ น่ารักทุกคนครับ